สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ TheClip Car Review นะครับผมวันนี้จะมาแต่แปลกหน่อยเพราะว่าผมขอเชิญน้องตี้นะครับจากช่อง Daydream Drive นะครับมาร่วม feature กันในครั้งนี้นะฮะคือเนื่องจากว่าตอนนี้ Toyota เขาจะเปิดตัว Hilux Travo ใหม่
ครับ
นะครับเรา preview กันก่อนงานเปิดตัวนะครับเรื่องของเรื่องก็คือ มีรถ preview เยอะมากครับ ผมตัดลงช่องไม่ทันครับก็เลยต้องแบบ
แชร์กัน
จับฉลากแบ่งกันก็ถ้าใครอยากดูคลิปตัว
อ่าใช่
Overland Plus ตัวท็อปขับ 4 นะครับกับตัวตอนเดี่ยว ไปดูได้ที่ช่อง Daydream Drive นะครับผมกับน้องตี้ไปทำให้อีกช่องหนึ่งส่วน Travo E เนี่ยผมบอกเลยนะว่าถือว่าเป็นเกียรติของประเทศไทยว่าเป็นกระบะแชสซี
ครับ
ที่เป็นไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ EV ล้วนๆ
100%
100% รุ่นแรกที่แบบเอาผลิตจากไทย
อืม
ผลิตจากไทยแล้วขายทั่วโลกด้วย
อ๋อหมายความว่าต่อไปเนี่ย body เนี่ยทั่วโลกถ้ามีไฟฟ้ามาไม่อินไทยแลนด์หมดเลย
ใช่ ใช่
อ๋อโอเค
ก็ไม่มาจากโรงงานในไทยนี่แหละครับก็เราจะมาดูกันว่าเรา Travo E นี้เป็นอย่างไรหลายๆท่านอาจจะดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่าเอ้าเป็นไฟฟ้าเหรอ กูกดปิดคลิปเลย กดปิดคลิปไปเลยนะครับก็เลยแบบเพราะอาจบางคนอาจจะไม่สนรถไฟฟ้าเอาจริงๆคือสเปคตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะ
ใช่ใช่
ไม่ได้เด็ดสระตีอะไรมากเราพูดตามตรงเมื่อเทียบกับกระบะไฟฟ้าที่มีทางเลือกในตลาดตอนนี้
แต่นี่คือกระบะไฟฟ้าค่ายญี่ปุ่นไงพี่แพน อ่า
มันก็มีจุดเด่นในเรื่องของบางคนอาจจะเชื่อเรื่องของความเป็นญี่ปุ่นที่ทดสอบอะไรต่างๆมาดีก่อนจะขายแต่ว่าในเรื่องของ
ใช่ครับ
เทคโนโลยีในเรื่องของสมรรถนะต่างๆเท่าที่เราทราบและบอกได้ตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับวันนี้ผมให้น้องตี้มาช่วยเพราะว่า สารภาพ ผมเพิ่งรถคว่ำมาครับแล้วก็ผ่ากระดูกสันหลังมาผมจะไม่สามารถกระโดดขึ้นรถลงรถอะไรได้เดินก็กระย่องกระแย่งเสียงก็หายด้วย
ต้องมี option เสริมด้วยเนี่ย
มี option เสริมด้วยนะครับก็เลยต้องให้ตี้เข้ามาช่วยนะครับว่าก็ลองไปดูกันครับกับ
ได้เลยครับพร้อมครับ
Travo E ครับผม อันนี้ปลั๊กใช่ไหมรูปลั๊ก ปึ๊บ เปิดนี้1 2นี่ CCS Type 2 ยุคนี้เราทำรีวิวรถไฟฟ้าต้องเปิดรูปลั๊กให้ดูอีกวันนี้อะให้รู้ว่ามันรถไฟฟ้าแล้วกันและให้รู้ว่าปลั๊กมันอยู่ location ตรงนี้นะครับตรงแก้มฝั่งคนนั่งตรงนี้ฮะ เวลาจะชาร์จก็ทิ่มหน้าเข้าไปเลยประมาณนั้นนะครับ สำหรับขนาดตัวถังของ Hilux Travo นะครับความยาวจะอยู่ที่ 5,320 มิลลิเมตรความกว้าง 1,855 มิลลิเมตรและความสูง 1,800 มิลลิเมตรฐานล้อยาว 3,085 มิลลิเมตรครับซึ่งมิติตัวถังนั้นถ้าเราไปเทียบกับรุ่น Prerunner 4 ประตูนะครับที่ยกสูงเหมือนกันเนี่ยจะพบว่ากว้างและยาวเท่ากันเลยแต่ความสูงของตัวรถนั้น Travo-e จะเตี้ยกว่ากันอยู่ 15 มิลลิเมตรนะครับผมระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับ Travo-e นั้นจะเตี้ยกว่ารุ่นอื่นๆอยู่หน่อยนึงนะครับก็คือ 215 มิลลิเมตรซึ่งเตี้ยกว่ารุ่น Prerunner อยู่ประมาณ 10 มิลลิเมตรนะครับผม
ข้างนอกภายนอกของ Travo E คันนี้ครับ สิ่งที่แตกต่างกับตัว Overland หรือ Hilux Travo รุ่นที่เป็น ICE น้ำมันดีเซลล้วนเนี่ย กระจังหน้าเลยพี่แพน
มันหายไป
ใช่ก็คือเอาง่ายๆว่าส่วนใหญ่ตามธีมรถไฟฟ้าแล้ว จะต้องตันๆทึบๆ Revo เขาก็จะ Travo เขาก็จัดให้ฮะหน้าทึบ
เปิดเรียกว่ารีเวอร์เปิดเรียกว่ารีเวอร์ดิไม่เป็นไรกูก็เบอร์เหมือนกันครับ
<laughs> มันใกล้เคียงเนาะคือด้านหน้านั่นแหละ หลักๆเลยตัวเนี้ยที่ไม่เหมือน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนนะครับพี่แพน
ครับผม
เขาเอาโป่งออกหมดเลย รถดูแบนเลย
ใช่โป่งอย่างโอเวอร์แลนด์มันจะมีโป่งดำใช่ไหม
ใช่ อันนี้รถจะดูแบน นะฮะ แล้วก็ตัวล้ออัลลอยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 17 ลายแบบทึบ
ครับ อ๋อเป็นลาย aerodynamic
ๆ ใช่ ซึ่งไม่ใช่เป็นฝาครอบเหมือนพีอุสเหมือนโคโรล่าครอสอะไรเงี้ยเนาะ
เรียบๆอันนี้แปลว่าแงะอันนี้ไม่ต้องไปแงะใช่ไหมครับ
ไม่ต้องแงะอัลลอยแท้ๆเลยนะ แล้วก็ติดยาง Bridgestone Dueler 6 น่าจะ Dueler ตัวไหน เอ้ย รุ่นนี้แปลกๆ Dueler 639 Enliten รุ่นนี้มัน
อันนี้แสดงว่ายางตัวนี้ยางเป็นยางไฟฟ้าจริง low rolling resistance เลยนะ
ใช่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 แล้วนี่มีโลโก้ Enliten ด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากนะครับ
เออ ใช่ครับผม
ครับ Bridgestone จ่ายกูด้วยนะครับ
นะครับผม และด้านข้างโลโก้เขาว่า Travo 2.8 ไม่มีละ
ไม่มีครับ
แต่ด้านท้ายไปโผล่ว่า Travo E แทน
Travo E
ใช่ ประตูอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเหมือนกับ Hilux Revo ปกตินะฮะ แต่ว่าส่วนที่แตกต่างคือส่วนหัวส่วนท้ายใน Travo แต่ถ้ามองข้างนอกสังเกตดีๆนะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะ มองด้านข้างตรงๆนะ
ครับ
จะรู้สึกว่าท้ายจะห้อยนิด
แบตกับมอเตอร์
ๆใช่ครับผม นะครับ
ใช่ท้ายมันห้อยกว่าเรื่องอื่นแต่ว่าในเรื่องของความสูงใต้ท้องเนี่ย Travo E หรือรุ่นใดก็ตามเนี่ยมันจะอยู่ใน range ระหว่าง 217 ถึง 225 มิล
แต่ว่าพอเป็นรถกระบะแล้ว จะลุยน้ำยังไง เขาบอกว่า 70 เซนได้อยู่
ตัวนี้ได้ก็คือ 70 เซน700 มิลได้อยู่
ใช่ใช่ครับ ลุยน้ำได้
ที่สูง 180 ก็คือประมาณเนี้ย
ก็ประมาณเนี้ย
ได้อยู่เนาะ
ด้านท้ายก็แบบที่บอกแหละ ไม่มีตัว sport bar อะไรให้แล้วนะฮะไม่มี
ครับ
liner ให้อยากได้ซื้อใส่เพิ่มเองนะครับผม โลโก้ Travo E อยู่ตรงนี้ ด้านท้ายมีช่องเหยียบให้ ดิสเบรกล้อหลังมีให้
ใช่
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะเนาะใช่ไหมฮะ ด้านหลังนะครับผมเนี่ยฮะโลโก้จะเป็นบุ๋มของว่า Toyota นะถ้าอยากได้นูนๆเหมือน Overland ซื้อ Toyota Accessory ใส่เพิ่ม
เป็นสติ๊กเกอร์ดำแปะลงไปแล้วมันจะนูนออกมา 1,200 ถึง 1,800 บาท
ใช่ ใช่ครับผมใช่แล้วก็ โลโก้จะเป็นคำว่า HEV หรือเปล่า
ไม่นี่ BEV
โอ้ BEV เลย
SUV บ้านมึงดิ อันนี้ BEV แล้วโถ Toyota ก็จะบอกวูสาทำเป็นไฟฟ้า 100% แล้วนะครับแล้วก็บันไดข้างสำหรับปีนขึ้นก็มีให้เหมือนกันกับตัว
มีให้ครบ
Overland แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อันเนี้ยผมว่าเขาคิดมาดีการย้ายตำแหน่งกล้องจากเดิมมันจะอยู่เอียงๆตรงนี้
ใช่ครับ
เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน
ได้ center
ได้ center
แล้วก็มุมต่ำด้วยเผื่อพี่จะไปใช้งานลากอะไรได้
เวลาลากจูงอะไรเงี้ยก็เห็นได้ชัดถอยเลนง่ายขึ้นนะ
ใช่ฮะ ฝาท้ายเบาไหมพี่แพน
เบาไหมเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวนะ
ไม่
ครับฝาท้ายก็จะไม่มีตัวผ่อนแรง แต่ข่าวดีก็คือซื้อใส่เพิ่มได้ครับ
ซื้อใส่เพิ่มได้
1,800 บาท
ครับผม
นะแล้วคุณจะได้ฝาท้ายเบาๆเอานิ้วก้อยยกได้เลยนะครับ
ใช่ ไฟท้ายก็เหมือนตัว Overland เหมือน Travo ตัวปกติตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น LED เป็นแถบแบบนี้เนาะตัว C เนาะแต่ด้านท้ายอ่ะช่วงล่าง
ใช่
ช่วงล่างหลังถึงจะเป็นแหนบก็จริงแต่มันไม่มีเพลาท้ายแล้วนะตัวเนี้ย
ก็เป็นอย่างที่เขาเรียกว่าเดอร์ดิออนก็คือเอามอเตอร์ไปอยู่ไว้ตรงกลาง
ใช่ครับผม
แล้วก็ทำให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำแล้วก็ออกแบบให้ตัวมอเตอร์ไปติดอยู่ที่เฟรมหลัก เพราะฉะนั้น unsprung weight นะครับมันก็จะน้อยลง
นี่แหละก็คือจุดแตกต่างภายนอกแล้วก็ช่วงล่างเล็กน้อยนะครับผมของตัว Travo ดีเซลกับ Travo ไฟฟ้าล้วน 100%
ใช่แล้วอย่างที่บอกครับผมก็ไม่บอกอู้สเปคเลอเลิศดีมากอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าเฮ้ยคุณมองไว้นะว่าอันเนี้ยมันคือเขาให้เป็นจุดเริ่มต้นของการ เป็นรถไฟฟ้ากระบะสำหรับคนที่อยากได้ถ้าใครไม่อยากได้ก็ดีเซล นะ
แต่ว่าก็ Toyota เนี่ยเอาจริงๆนะในไทยเราเห็นแค่รถไฟฟ้าก็แค่ BZ4X แล้วอยู่ดีก็โผล่มาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
รถเก๋งยังไม่มีเลย
ใช่ ก็เป็นเรื่องของทางรัฐด้วยว่าเอาเขาต้องผลิตคืนโควต้า EV 3.5 และไหนต้องผลิตคืนแล้วก็เอามาให้คนไทยคนที่อยากได้ได้ลองกันผมเชื่อว่ามีครับผมเชื่อว่ามีแล้ว Toyota ก็ถ้าคิดว่าจะขายปีละ500คันผมว่าอันเนี้ย ก็เป็นไปได้อยู่ ติ๊งดอง เชิญกล้องมาดูกันหน่อยดีกว่าครับใต้ฝากระโปรงของ Hilux Travo E นะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นขุมพลัง 99 GD FT VVV นะฮะเปล่าจริงๆมันคือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าของ Travo E เนี่ยก็จะมีทั้งข้างหน้าข้างหลัง Travo E จะขายในรุ่นเดียวเลยนะครับก็คือเป็นรุ่นยกสูงขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ สำหรับต้นกำลังขับเคลื่อนนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าของ Hilux Travo E นะครับจะมีกำลังรวมทั้งหน้าและหลังอยู่ที่ 196 แรงม้านะครับสำหรับแรงบิดสูงสุดนะครับอันนี้มีแจ้งแยกมาว่าด้านหน้าแรงบิดมอเตอร์สูงสุด 205.5 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าหลังแรงบิดสูงสุด 268.6 นิวตันเมตรนะครับ แต่ไม่มีการแจ้งแรงบิดรวมหน้าหลังเวลาทำงานพร้อมกันมานะฮะ ซึ่งการที่มีมอเตอร์ทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็แน่นอนครับว่า Travo E เป็นรถกระบะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ในสภาวะการปกติเนี่ยก็จะขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา แต่ไม่มีการบอกนะครับว่าพอวิ่งเร็วๆแล้วเนี่ยจะตัดมอเตอร์หน้าออกไหม หรือว่าเวลาขับแบบปกติจะกระจายกำลังหน้าหลังในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่มีความจุไฟ 59.2 กิโลวัตต์ hour ครับผมรองรับการชาร์จ AC 10 กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จ DC อยู่ที่ 125 กิโลวัตต์ hour ซึ่ง ในเรื่องของการชาร์จผมบอกตามตรงว่า 125 กิโลวัตต์ hour เนี่ยโอ้โหมันดี มันดูดีในความคิดผม แต่ว่าถ้าคุณไปเจอแท่นชาร์จที่มีแอมป์ต่ำแบบ 200 แอมป์อย่างเงี้ย ไฟฟ้าที่ชาร์จเขาได้จริงอยู่ประมาณ 60-70 กิโลวัตต์ hour เท่านั้นเองนะครับ ระบบไฟเนี่ยครับบางคนจะเรียก 400 โวลต์ แต่ผมใช้ตัวเลขตรงๆจากโบชัวเขาเลยละกันว่า 296 โวลต์ ซึ่งนั่นแปลว่าต่อให้การชาร์จแบบ DC นั้นจะรองรับสูงสุดถึง 125 กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปทิ่มกับแท่นชาร์จ 200 แอมป์ที่มันมีอยู่ทั่วไปตอนนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถชาร์จ DC ได้เร็วสุดแค่ 60 กิโลวัตต์ hour โดยประมาณเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอยากจะชาร์จได้ 125 กิโลวัตต์จริงเนี่ย คุณคงต้องไปหาแท่นชาร์จที่มี 400 แอมป์หรือมากกว่านั้นนะครับ ทีนี้เรื่องของทางวิศวกรรมนะครับ ความเป็นรถ BEV ที่แตกต่างจาก Travo รุ่นอื่นๆนะครับ คุณได้อะไรอ่ะมาเป็น standard เลยก็คือ rack พวงมาลัย power ไฟฟ้า ซึ่งถ้าเป็นตัวดีเซล 2.8 นะฮะ Travo ดีเซล 2.8 เนี่ยคุณจะต้องซื้อตัว Overland Plus มั้งถึงจะได้ rack power ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ช่วงล่างหลังนะครับก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น เพราะว่าจะต้องเว้นที่ไว้สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หลังด้วยนะครับ แล้วก็ลักษณะของการจูนรถเนี่ยตัว Travo E เนี่ยจะคล้ายกับรุ่น Overland Plus ตรงที่เน้นการใช้งานในแบบลูกค้าใช้งานทั่วไป เน้นความนุ่มนวลความสบายในการนั่งมากกว่าเรื่องของการบรรทุกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาปรับให้เข้ากับบุคลิกของคนที่จะซื้อไป แล้วนอกจากนี้ครับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ย Toyota เขาชัดเจนนะครับเขาไม่ได้เน้นว่าจะขาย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 ให้ได้เยอะๆ Toyota บอกว่าเขารู้ครับว่าคนไทยคิดยังไงกับกระบะรถไฟฟ้าเขาทราบดีเขามีตัวเลขหมด แต่สำหรับบางองค์กรหรือบางหน่วยงานหรือบางธุรกิจที่อยากจะชูเรื่องของความเป็น องค์กรสีเขียว ชูเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมโดยการใช้รถ EV ตรงนี้เขาก็จะมีทางเลือกเป็นตัวหนึ่งให้ แต่ว่า Toyota ไม่ได้คาดหวังเรื่องยอดขายกับรถคันนี้เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็คือปีหนึ่งได้ 500-600 คันเขาก็โอเคแล้วนะครับ ก็นี่คือเรื่องของยอดขายกับเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคของ Hilux Travo E ครับผม ลืมบอกไปเรื่องหนึ่ง range ของรถคันนี้นะครับ ที่วิ่งได้เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ 315 กิโลเมตร NEDC ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับมันสั้นเกินกว่าที่คนใช้รถกระบะเดินทางหรือลุยจริงๆเนี่ย จะสนใจนะอันนี้ผมพูดตามตรงอะไรที่ผมมองว่ามันไม่ใช่ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ แต่อย่างน้อยสำหรับคนที่ใช้รถกระบะวิ่งในเส้นทางประจำเป็นระยะทางสั้นๆแล้วก็มีโอกาสจอดชาร์จ ก็อาจจะสนใจตัวนี้ได้ก็อย่างที่บอกครับ Toyota เขาก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าจะต้องขายตัวนี้ให้ได้เยอะมากมายเหมือนตัว 2.8 ดีเซลนะ range เท่านี้เอาเริ่มต้นไปก่อนถ้ามันได้รับการสนองตอบดีคนชอบเยอะอาจจะมีตัวแบตโต range ไกลขึ้นมาในอนาคตได้นะครับถ้ามองดูที่พื้นเนี่ยจะเห็นเงาของ Diamond Guard นะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ย ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีการ์ดกันนะครับมีแผ่นกันเอาไว้เรื่องความแข็งแรงตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการลุยโอเคอาจจะผมว่าลุยไม่เท่าตัวดีเซลหรอกแต่ว่าในเรื่องของการลุยตรงนี้ น่าจะพอได้นะดีกว่ารถไฟฟ้าทั่วๆไปที่อาจจะสร้างมาเผื่อลุยสัก 50% ตัวนี้ พอลุยได้นะครับยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องเหมือนเดิมด้วยนะเนี่ย อย่างแรกนะครับท่านผู้ชมมองจากฝั่งนี้บอกฝั่งคนนั่งยังเป็นปรับมืออยู่นะฮะแล้วบอกฝั่งนู้นเป็นไฟฟ้าไหมพี่ติ
บอกฝั่งนี้เหรอ
ครับ
ไฟฟ้าสิแล้วมีด้านหลังไฟฟ้าให้ด้วย นั่งสบายไม่ต่างกับ Overland
ครับ
นะครับผมแต่สิ่งจริง ๆ แล้วอ่ะในชุดคอนโซลและชุดแดชบอร์ดชุดจออะไรทุกอย่างเนี่ยมันยกมาจากตัว Travo ปกติเลยพี่แพนแต่ที่ไม่เหมือนเลย
ครับ
แถม
คันเกียร์
ใช่คันเกียร์เหมือน BZ4X เลย
เหมือนเลยนะ
ใช่เหมือนเลย แต่ว่าในตัว Overland หรือตัวปกติอ่ะคันเกียร์มันจะอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แล้วชุดเบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้
ครับ
พอเป็นตัวไฟฟ้าล้วนปั๊บมันสลับฝั่งกัน
สลับฝั่งกัน
ใช่ แต่ว่าพวกชุด control อะไรตรงเนี้ยเหมือนกันหมด
มันก็บางสวิตช์มันจะหายไปบางสวิตช์จะไม่เหมือนกัน
ใช่ อย่างเช่นช่องเนี้ ยใช่แบบในตัว Overland เนี่ยปุ่มจะเต็มเลย พอมาในคันเนี้ยที่เป็นตัวไฟฟ้าล้วนเนี่ย
Travo E
Travo E เนี่ยตรงเนี้ยเราได้ช่องเพิ่มแต่ปุ่มหายนะฮะ
ครับ
ช่องเสียบชาร์จ Type C มีให้ช่องเก็บของมีให้นะฮะ ช่องเก็บของก็ใหญ่โตมโหฬาร
นะเดี๋ยวดูหน่อยดิ
มี power outlet ด้วยปกติมีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับผม
ตรงช่องนี้นะแล้วที่วางแก้วสามารถดึงออกได้ไหมครับตัวนี้
ได้สีเตียวได้เหมือนกัน
ดึงออกได้เหมือนกับตัว
ใช่
Overland Plus นะฮะ
ใช่ฮะ แล้วก็ในช่องที่เห็นในแบบเนี้ยเป็น wireless charge นะฮะ
Wireless Charge
ใช่แอร์ก็เป็น dual zone ปกตินะครับผม
ครับ สวิตช์ออนหน้าปัดนะครับ ปึ้ง
เอ้ย หน้าปัดเป็น 12.3 นิ้ว เหมือน Overland
เหมือนตัว Overland Plus ตัวท็อป
ใช่ใช่ฮะ
แล้วก็จอกลาง 12.3 นิ้วนะฮะ
ใช่เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันนี้แล้วก็จอกลางนี้ท่านผู้ชมเป็นขนาด 12.3 นิ้วแล้วเป็น
ใช่
Apple CarPlay Android Auto Wireless แล้วนะครับ
ใช่ฮะ แล้วก็ ความไวในการ touch จอก็ถือว่าไม่น่าเกลียด กล้อง 360 ก็ใกล้เคียงกับตัว
ครับ
Overland ไม่ใกล้ละ อันเดียวกับ Overland เลยแหละ
มันคืออันเดียวกันเลยนะครับซึ่งเรื่องความคมชัดคงไม่ขนาดคมไปเอาไปหั่นผักหั่นหญ้าได้นะแต่ว่า
ใช่ ครับ
ก็ผมว่าดีกว่าตัวที่แล้วแล้วกันดีกว่า generation ก่อนเยอะ
โอ้เยอะเลย เยอะเยอะเยอะนะครับผม ตัวหน้าปัดเองอะเข็มวัดรอบก็จะหายไปนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นแถบตัว power กับชาร์จเนาะฮะของตัวระบบไฟฟ้าเนาะแต่ฝั่งนี้ก็มีแรงมิเตอร์ให้นะฮะเข็มความเร็วก็อยู่ฝั่งนี้ปกติ พวกธีมหน้าปัดอะไรต่างๆเองสามารถเปลี่ยนได้ 4-5 รูปแบบเลยเยอะมาก
อ๋อ
นะครับผมหน้าปัดเอง
ก็คือหน้าปัดก็คือ หน้าปัดเนี่ยก็คือยกชุดมาจากพวก Corolla Cross Camry
ถูกต้องครับผม
ประมาณนั้นหน้าปัดสีเหมือนกันเลย
ใช่ ใช่ครับผม แล้วก็ตัวกระจกตัดแสงออโต้มีให้นะฮะไฟส่องแผนที่ตรงนี้เป็น LED แล้วนะฮะมีที่เก็บของตรงนี้ให้นะครับผม ไฟเพดานเป็นหลอดไส้ธรรมดาเหมือนเรโวปกติเลยนะครับผมที่บังแดดไม่มีกระจกแต่งหน้าให้ฝั่งนี้นะครับผม
เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ฝั่งนี้ก็คงไม่ใจร้ายแหละให้อยู่
อย่างนี้มีให้อยู่
นะครับผมช่องเก็บของเองก็ วัสดุเหมือนจะนุ่มนิดนึงนะมีช่องเก็บของให้เหมือนกันแต่โอ้ยา
นี่
ไม่มีคูบ็อก
เมื่อกี้พี่แอบคำดูนิดนึงคือมีช่องเก็บของเนี่ยแต่ตัว Overland Plus จะมี cool box เป็นปอบเป่าลมแอร์มาให้ตัวนี้ปิดไปเลย
ใช่ ปิดไปเลย อาจจะซื้อใส่เพิ่มในอนาคตแต่ว่าแหมรถไฟฟ้าทั้งทีเนาะน่าจะให้เต็มสักหน่อยนิดเดียว
อันนี้น่าจะมีหน่อยนะ
มันนิดเดียวเองเนาะใช่เพราะอย่างอื่นก็ถือว่าให้มาครบอยู่นะฮะผม
ใช่แล้วก็พี่ว่าเรื่องความใช้ง่ายฟังก์ชันในการใช้งานก็ยังดีเหมือนเดิมที่วางแก้วตรงหน้าช่องแอร์ก็
ใช่ฮะ
ไม่ได้เอาออกพวกมือจับมือโหนขึ้นรถเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่แพนตัว Travo E เนี่ยมันจะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะ
ใช่
แล้วก็เขาว่า มีโหมดการขับขี่ให้ด้วยเนี่ยบิดได้นะฮะตรงนี้นะครับผม นะก็ถือว่า
นี่ USB Type C 2ตำแหน่งข้างหน้า
ใช่ ใช่นะที่ว่าก็โดยรวมก็โอเคแหละเนาะแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละทั้งหมดอะ ถ้ามีโอกาสได้ขับอยากลองเนาะว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่าเอาง่ายๆ first impression ก่อนเลยคันนี้นะ
อืม
ส่วนที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบส่วนที่ชอบก็คือภายใน
ครับ
ดูในนี้มันอาจจะดูมืดๆแต่ของจริงเนี่ยมิติต่างๆการวางปุ่มการใช้งานตำแหน่งจอดีหมดเลยรวมถึงการ กดแดชบอร์ดให้ต่ำลงทัศนวิสัยด้านหน้าก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
โปร่งตรงนี้ประเสริฐมาก
โปร่งขึ้นคือมันเป็นรถที่ใช้ คือมันเป็นรถใช้งานแต่ไหนแต่ไรมารีโวจะเป็นรถใช้งาน
ใช่
แต่ตอนนี้จะเป็นรถใช้งานที่มีสไตล์มากขึ้นดูดีขึ้นแล้วก็ดูสมราคามากขึ้น
ถูกต้องครับ ต้องบอกเหมือนก่อนเหมือนที่พี่แพนว่าถึงกระจกเราจะเดิมแต่การปรับปรุงคอนโซลหน้าใหม่เนี่ยทำให้ทัศนวิสัยดีขึ้นมากพูดหน่อยไหม
เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับเรื่องพื้นที่ไม่ต่างจากรุ่นเดิมนะครับเพราะว่าหัวเก๋งหลักมันยังเป็นรุ่นเดิม
ใช่
นะเบาะนุ่มขึ้นไหมครับ
นุ่มขึ้น
เบาะนั่งนุ่มขึ้นกว่าเดิมชัดเจน
โอ้กดนุ่มเลย
เมื่อกี้นั่งข้างหน้าก็นุ่มขึ้นใช่ไหม
หลังก็นุ่ม
เบาะหนัง Softtex ตัวใหม่ของเขานี่แสดงว่าสบายขึ้นจริง
เฮ้ยนุ่มแล้วตัววัสดุหนังตีว่าดีขึ้นกับเรโวชัดเจน
ครับ
แล้วก็ตัวคอนโซลกลางที่เปลี่ยนไปทำให้ช่องแอร์หลังเปลี่ยนไปด้วยพี่แพน
อ่าฮะ
นะช่องแอร์หลังเป็นสี่เหลี่ยมแล้วคล้ายๆแคมรี่ นะฮะแต่ว่าแล้วก็มีชุดชาร์จ USB Type C ให้ตรงนี้2ตำแหน่งแล้วก็มีที่แขวนถุงแกง3กิโลให้เหมือนเดิมตรงนี้ดีมากใช่ฮะ
มีให้เหมือนเดิมนะก็ เอาเป็นว่าด้านหลังสิ่งที่ยังไม่ปรับปรุงหรือยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของพื้นที่
ใช่
ซึ่งมันก็เท่าเดิม
แต่ถ้าพี่แพนหายดีแล้วมีโอกาสได้นั่ง หรือถ้าผู้ชมดูแล้วมีโอกาสได้นั่งตี้อยากให้มาลองนั่ง Travo เบาะหลังดู เชื่อว่าความรู้สึกสัมผัสดีกับ Revo แน่นอน เนื่องจาก 1 วัสดุนุ่มขึ้น 2 มันโอบกระชับตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมไม่แบนๆ
อ๋อ เท่ากับว่าคนที่ตัวไม่ใหญ่ก็จะมีโอกาสได้รับความสบายจากเบาะที่สบายขึ้น
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามึงอ้วนเท่ากูก็พื้นที่ก็จะคับเหมือนเดิม
ใช่ฮะ
โอเคครับขอบคุณครับผม สำหรับ Hilux Travo E เนี่ยนะครับหลายๆคนได้เห็นราคากันไปแล้วนะครับหลังจากวันเปิดตัวเขาเปิดราคามาที่ 1,491,000 บาท Toyota ประเทศไทยก็รู้ดีครับว่าด้วยราคากับคุณสมบัติของรถตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะดึงดูดใจลูกค้าส่วนใหญ่ได้แต่สาเหตุที่ยังนำ Travo E มาขายอยู่เพราะว่าประเทศไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญครับและ Travo E นั้นก็ถูกส่งออกไปที่บางประเทศในยุโรปรวมถึงในออสเตรเลียด้วยนะครับซึ่งลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มองค์กรที่ต้องการเน้นเรื่องการลดมลภาวะนะครับหรือเป็นธุรกิจอย่างเช่นในบางประเทศเนี่ยจะมีเหมืองนะครับซึ่งในเหมืองเนี่ยจะมีรถกระบะไฟฟ้าสำหรับการวิ่งงานทั่วไปซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยรถเก๋งทั่วไปเข้าไม่ได้แต่รถเหล่านี้เนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นระยะทางเยอะนะครับวิ่งในที่ประจำอยู่ในบริเวณจำกัด แล้วพอเสร็จวันก็นำมาจอดชาร์จเพื่อรอการใช้วันต่อไปดังนั้นกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อ Travo E นั้นนะครับก็ยังมีตัวตนอยู่ถึงแม้จะเป็นอัตราส่วนไม่เยอะก็ตามอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะครับ Toyota เขาก็ทราบอยู่แล้วว่ายอดขายกระบะไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ดีสำหรับยอดขายเนี่ยเขาไม่ได้หวังเยอะเลยครับเขาหวังแค่ว่า1ปีเนี่ยขายได้500คันแค่นั้นเขาก็พอใจแล้ว แต่สำหรับประเทศอื่นเนี่ยยังมีตลาดที่ต้องการรถประเภทนี้อยู่ครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องตี้เดริมไดนะครับที่มาช่วยพูดให้ผมว่าผมพูดไปเลยก็เสียงหายพูดแล้วก็เสียงหายนะฮะไม่ไหวจริงๆนะครับก็
ครับผม
เป็นงานแรกที่ออกหลังจากรถคว่ำ
ครับผม
รถคว่ำเนี่ย7 กันยา 2568 แล้วก็
2 เดือนกว่าแล้ว
ออกจากโรงพยาบาล3 ตุลา
ครับ
2568ครับวันนี้วันที่7นะ7 พฤศจิกาเนี่ยเพิ่งมาทำงานได้แล้วก็
มาลุยแล้วเนี่ย
สภาพก็แย่ๆขอโทษจริงนะท่านผู้ชมนะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แพนด้วยนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณตี้ด้วยแต่ว่าเมื่อกี้เราพูดว่าจุดดีต่างๆที่ชอบนะ safety ดีมีเซ็นเซอร์หน้าหลังมีกล้องรอบคันนะมีความทันสมัยมีเบาะที่ดีขึ้น นะจุดที่ไม่ชอบก็ต้องพูดเหมือนกันว่า
อืม
ผมอยากให้เขาวิ่งได้ไกลกว่านี้
อืม
เอาจริงๆเรื่องแรงเนี่ยแรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้ามันมหาศาลอยู่แล้วเราคงไม่ต้องการรถกระบะพลัง400ม้า500ม้า
ใช่พี่ แต่รถใช้งานจริงๆต้องเน้นระยะทางไหม
แต่อยากได้เรื่องระยะทางครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าข้อติเบื้องต้นของผมนะเรื่อง
ครับผม
safety โอเคแล้วเรื่อง packaging ทุกอย่างหลายอย่างโอเคแล้วอยากแค่เขาวิ่งไกลกว่านี้หน่อยเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็รอดูเรื่องของราคา นะครับรอดูราคาว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับวันนี้ผม Pan Paitoonpong TheClip Car Review ขอขอบคุณตี้เดนวีไบรมากครับผมไว้พบกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแต่ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับถ้าอยากดู Overland ตัวท็อปนะครับผมหรือหัวเดี่ยวขับ4ดูได้ใน Daydream Drive นะครับ
ครับแบ่งๆกันครับไปแล้วครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ